ก็พ่อซื้อแล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ครับช่องนี้ มันจะวางอยู่คู่กัน ฝั่งละ2 ล้อ
ครับ
ครับตอนแรกครั้งแรกที่เขามาเอาตรงนี้ไปก่อน เพราะว่าไอ้ข้างในมันเอายากเขาเลยไม่เอา แล้วพอเขาเอาอันนี้ไปใช่ไหมครับวันที่26ก็ทิ้งช่วงไป4 วัน พอมาเมื่อคืนเขาก็กลับมาเอาอีก2 อันที่วางอยู่ตรงนู้น แต่ทีนี้เหมือนแบบว่า
คือ
รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องกลับมาเอาใครก็เลยเอา เชือกเอ็นนะครับผูกกับแม็กไว้แล้วก็โยนเข้าไปในห้องพี่สาว
ครับ
แล้วเมื่อคืนที่เกิดเหตุเขาก็มาเอาจริงๆ ครับ
อืม
แต่ออกไปไม่ทันเพราะว่า โจรไวกว่า ครับ
คาดว่าเป็นคนเดียวกันเลยไหมครับ
ลักษณะน่าจะเป็นคน น่าจะคนเดียวกันกับที่มาครั้งแรกครับ ใช่ เพราะว่าครั้งแรกเข้ามาเขาจะใส่หมวกกันน็อก แล้วก็เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว แต่ครั้งที่สองเหมือนเขาชั่งใจคิดว่าเราไม่รู้ เขามาเขาขับรถวนไปทางนู้นก่อนนะพี่
ครับ
วนไปแล้วก็ ส่งคนหนึ่งอ่ะลงข้างหน้าแล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็ไปจอดฝั่งนู้น แล้วคนที่มาขโมยเขาก็เดินเข้ามา แล้วก็ เลาะเข้าไปทางนู้น แล้วเขาก็ มายกไปเลยครับ ก็วันแรกพ่อจะไปแจ้งความมาครับ แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สืบสวนเขาลงมาดูเหตุการณ์พื้นที่ในภายในที่เกิดเหตุครับ แล้วก็ เมื่อคืนผมก็เป็นคนไปแจ้งความ แล้วก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดทางเทศบาลครับ
แล้วเทศบาลว่าไงครับ
เทศบาลบอกว่าดูไม่ได้เลยครับกล้องที่ติดไว้อยู่หน้าหมู่บ้าน10 กว่าตัว
มีอะไรอยากบอกกับทางเทศบาลและก็ตำรวจบ้างไหมครับ
ทางเทศบาลก็เรื่องกล้องวงจรปิดนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนเป็นหูเป็นตาให้กับชาวบ้านนะครับคือเวลาเกิดเหตุอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครเข้าออกหมู่บ้านหรือใครโจรกรรมอะไรไป ครับมันเหมือน
ก็อยากให้ซ่อมแซมใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยากให้ ช่วยดำเนินการให้มันเรียบร้อยครับไม่ใช่ว่าเอามาตั้งติดตั้งไว้แล้วก็ใช้การไม่ได้เวลาจะใช้งานก็ หาหลักฐานอะไรไม่ได้ครับอย่างตำรวจชุดสืบสวนก็ต้องไปไล่เคาะตามบ้านที่มีกล้องวงจรปิดเพื่อดูหลักฐานนะครับก็อยากให้จับคนร้ายให้ได้ไวๆครับเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยตอนนี้มีข่าวว่าโจรกรรมเยอะมากแล้วรู้สึกน่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน ล่าสุดนี่มี พี่ที่เขาทำแอร์โดนขโมยสายทองแดงไป